เป้าหมายเราต้องการสร้างความเป็น better future คือเราสร้างอนาคตของการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับการดูแลสังคมและก็สิ่งแวดล้อม
จริงๆ มันเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเล็กๆน้อยๆเองครับผมช่วยคนละนิดคนละหน่อยเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะครับผม
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยอนุรักษ์โลกครับอยากจะช่วยทำให้ทุกคนเห็นถึงวิธีการอนุรักษ์โลกมากขึ้น แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมารักโลกมากๆด้วยครับ
ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบของการใช้ fossil energy มาเป็น อี วี energy clean energy เนี่ยฮะซึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันว่ามันจะ shift ไปยังไง
รู้สึกมีความหวังว่าแบบเดี๋ยวอนาคตอันใกล้เนี้ของพวกเราเนี่ยต้องดีขึ้นแน่นอนถ้าเกิดมี organization ใหญ่ๆ มาช่วยเราทำ
ต้องร่วมมือกันทุกฝ่ายทำด้วยกันทำด้วยใจฉะนั้นเราทำก็เพื่ออนาคตของคนรุ่นใหม่ มันจะเห็นอนาคตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ